Ho! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle.
ชีวิตมันไม่ได้จบแค่ปีนี้ครับ มันยังมีปีต่อๆไปรอเราอยู่ ปีนี้มันอาจจะแย่ ก็อดทนเอา ปีหน้าอาจจะดีก็ได้ ทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเองครับ
Make me fair.
ต้องผ่านคืนที่มันเหน็บหนาวไร้แสงดาวในยามราตรี ใจริบหรี่ยังรอพรุ่งนี้ให้เดินทางมา
รู้ใช่ไหมเราต้องรู้ว่าบ้านเรามีอะไรบ้าง ก็รู้อะรู้ไว้ก่อนนะนะ รู้อันไหนเพราะว่าหน้าเราก็โตขึ้นเราอาจจะชอบก็ได้ใช่ไหมวันนี้ก็ได้เห็นว่าพ่อแม่ลำบากแค่ไหนแล้วทอผ้าไหมแต่ละผืนใช่ไหมกว่าจะได้สตังค์มาเราจะได้รู้คุณค่าของเงินด้วยไงสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสอนให้เป็นคนดีเป็นเด็กดีเคารพผู้ใหญ่กตัญญูเข้าใจไหมลูก นะทำ วันนี้เด็กๆบางทีก็ไม่ค่อยรู้อะไม่ค่อยรู้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะลูกนะมารยาทในสังคมการใช้คำพูดคำจาการเชื่อฟังผู้ใหญ่ถ้าเขาพูดในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูก ก็อย่าไป
ลุงตู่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  ลุงตู่อยู่ไหนพี่น้องคนไทยถามหา อยากให้กลับมาเป็นนายกอีกสักครั้ง พี่น้องคนไทย เริ่มเข้าใจกับความผิดหวัง เมื่อก่อนต่อว่าลุงจังเดี๋ยวนี้พลันคิดถึงเสียจริง อยากให้กลับมาลุงจ๋าคิดถึงเสียยิ่ง อย่าได้ประวิง เวลากลับมาอีกครั้ง สิ่งที่ผ่านมา ยอมรับว่าเคยมองผิดพลัง บัดนี้เข้าใจทุกอย่างความหวังเลือนลางจะทำอย่างไร เสียใจที่เคยขับไล่ลุงตู่ บัดนี้ได้รู้ความจริงทุกสิ่งแล้วนะ หน้ามืดตามัวเห็นกงจักรนั้นเป็นดอกบัว บัดนี้รู้ดีรู้ชั่วหลงเมามัวอยู่เสียตั้งนาน ลุงตู่อยู่ไหนพี่น้องคนไทยถามหา อยากให้กลับมาช่วยแก้ปัญหาอีกครั้ง พี่น้องคนไทย จะอยู่ยังไงเมื่อไรที่หวัง ข้าวของนั้นแพงทุกอย่างอย่าหันหลัง โปรดจงกลับมา ลุงตู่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  เสียใจ ที่เคยขับไล่ลุงตู่ บัดนี้ได้รู้ความจริงทุกสิ่งแล้วนะ หน้ามืดตามัวเห็นกงจักรนั้นเป็นดอกบัวบัดนี้รู้ดีรู้ชั่วหลงเมามัวอยู่เสียตั้งนาน ลุงตู่อยู่ไหนพี่น้องคนไทยถามหา อยากให้กลับมา ช่วยแก้ปัญหาอีกครั้ง พี่น้องคนไทย จะอยู่ยังไงเมื่อไรที่หวัง ข้าวของนั้นแพงทุกอย่างอย่าลานโปรดจงกลับมา
อะไรนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไล่ต่อแล้วลูก ไปลอกหมดแล้วไปอุ้มลิเกทีนะ
นายกด้านนี้หน่อยครับ นายกท่าน นายกด้านนี้เลยครับ หันด้านนี้หน่อย ด้านนี้ครับ โอเคครับ
วันไปเที่ยวเหรอ ใช่ไหม วันไปเที่ยวเดี๋ยวก็มาเหรอ
ใช่ครับ
เหรอเอาร้องเพลงเพราะๆอีกอันนึงเพลงเพลง ร้องเพลงร้องเพลงลิเกร้องเพลงได้ไหม
ได้
เอาเพลงอะไรลูกเอาเพลงอะไร
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ บังไหมลูก หน้าออกมาลูกมา เลือดจะไปทางขวา สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณลูก จากไหนนะ อ๋อทำเองเหรอลูกเหรอจะไปไหว้พระลูก
ทั้งทางด้านการค้าเศรษฐกิจดีพวกหนูดีใจที่ได้พบลุงตู่ที่เคารพแสนเปรมปรีสมกับอารมณ์เบิกบานแถมยังใจดี เอชา เอชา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 น้อยแน่ เราจะทำตามสัญญา เพราะเวลา ไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อต ขอให้เธอจงไว้ใจและศรัทธา
ไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจ
เป็นห่วงนะ บอกว่ามันหนาวมันหนาวทุกปีแหละปีนี้กับปีก่อนใครหนาวกัน
ปีนี้ค่ะปีนี้หนาวกว่าค่ะ
ทำไมอ่ะ หนาวหลายรอบแล้ว หนาวใจด้วยเปล่า แฟนอยู่ป่ะล่ะ อ๋อโอเคมีแฟนไม่เป็นไร เดี๋ยวมันดีขึ้นใจเย็น เราทนมาตั้งนานแล้วตั้งเยอะแล้ว ขนมมาก่อน เอ้ย นมนมนมเลย เนี่ยขณะเรากรุงเทพยังแล้วเอ้ยนี่ รับเตยเลย เดี๋ยวไว้ให้เด็ก เยียบยายก่อน